สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้นะคะมีเกณฑ์การย้ายราศีนะคะเข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมดสิบสองลัคนาราศีแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เมื่อดวงดาวต่างๆนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะก็ย่อมมีผลกระทบต่อทั้งหมดสิบสองลัคนาราศีเลยนะคะแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมลัคนาราศีอะไรนะคะแต่ละเรื่องก็ไม่เหมือนกันค่ะและในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันนะคะในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบสี่มีนาคมปีหกห้านี้นะคะมีดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรย้ายราศีนะคะเข้าไปอยู่ในภพอริของท่านและก็อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเขาก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะมานานแล้วนะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกสี่ค่ะแล้วก็ส่งผลยาวมาเลยนะคะจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนปีหกห้าแสดงว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆนะคะที่ชาวลัคนาราศีกันนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความผูกพันรวมไปถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะและในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นี้นะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะก็โคจรนะคะย้ายเข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสและก็อยู่ในเรือนอริอีกเช่นเดียวกันนะคะแต่ดาวพระอาทิตย์ตรงนี้นะคะมีความหมายก็คือภพวินาศวินาศก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดสิ่งที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วนหรือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้นะคะเป็นภพเรือนที่ปกปิดซ่อนเร้นนั่นเองนะคะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกันนะคะบางท่านนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักความผูกพันจริงๆก็มีมาแล้วนะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกสี่เป็นต้นมานะคะ และในช่วงของวันที่สิบสามนี้นะคะก็อาจจะมีบุคคลที่สามหรืออาจจะมีใครนะคะเข้ามาทำให้ตรงจุดนี้นะคะเป็นไปในทางที่เลวร้ายยิ่งขึ้นนะคะเพราะดาวคู่นี้นะคะมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะในเมื่อดาวพระพฤหัสก็คือภพคู่ครองอยู่ในเรือนอริมีปัญหาดาวพระอาทิตย์ก็ช่วยเสริมค่ะให้มีปัญหามากยิ่งขึ้นเพราะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรไงคะแต่เขาส่งเสริมกันไปในทางที่ไม่ดีนะคะและในตรงจุดนี้ดาวพระพฤหัสก็หมายถึงเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อาจจะต้องมีปัญหาเช่นเดียวกันอาจจะติดติดขัดขัดในเรื่องของ หน่วยงานราชการบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ไปโอนที่โอนทางขายที่ขายทางหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหน่วยงานราชการก็เป็นไปได้นะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถก็เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการทำธุรกรรมอะไรก็จะติดติดขัดขัดในเรื่องของเกี่ยวกับหน่วยงานนั้นๆ ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และดาวพระอาทิตย์นะคะ อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสนะคะ ก็ไม่ได้หมายถึงเท่านั้นนะคะ ยังมีความหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในที่ทำงานของท่านนะคะ ก็เป็นอริก็คือเป็นศัตรูกับท่านมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกสี่แล้ว หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ได้ให้การเกื้อกูลสนับสนุนท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ได้มองเห็นความสามารถของท่านที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ และในช่วงระยะเวลานี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังต้องระมัดระวังให้มากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะนะคะ หลังจากวันที่สองมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพระพุธดวงนี้ค่ะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ร่วมราศีกับดาวพระอาทิตย์ดาวพระพฤหัสด้วยนะคะ แล้วดาวพระพุธดวงนี้ก็หมายถึงตัวตนของท่านเอง แล้วอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงเรื่องการงานของท่านแน่นอนเลยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องมีปัญหานะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันถึงแม้ว่าอาจจะไม่เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรงนะคะ ก็อาจจะมีความเคืองกันในคำพูดบางอย่างที่ท่านพูดออกไปแบบตรงๆหรือพูดออกไปแบบไม่มีความเกรงใจก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตรงจุดนี้นะคะ จิราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาดวงดาวบ่งบอกแล้วว่าเรามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นค่ะจุดที่ดีที่สุดเราก็พูดให้น้อยๆลงนะคะ พูดมากก็มากความถูกไหมคะ ขอให้ท่านมีสติให้มากๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าเมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะ มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี หกห้า นั้นนะคะ ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกันนะคะ ก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดให้มากๆนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการงาน และก็รวมไปถึงความรักความผูกพันนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้มีสตินะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะ คำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและก็แม่นยำมากกว่าค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในการพยากรณ์ในคลิปนี้ก็เป็นเพียงนำเอาลัคนาราศีกันนะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะคะ ควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ